สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
อาร์ ยู
นี่ครับนครปฐม เอส เอสอาร์ ยู นะครับก็มาในเสื้อสีเหลืองกางเกงสี
พบกับทีมสโมสร
ครับ
กรมนะครับ
แฮนด์อินแฮนด์ รือเสาะราชมงคลธัญบุรี
หรือสองครับมาในเสื้อสีด
วีซี
เล่นให้กับแฮนด์อินแฮนด์ครับ
ำครับผม เริ่มเกมครับ เป็นทางฝั่งของนครปฐมเสิร์ฟนะครับยกมาที่โค้งหลังตียาวๆลูกนี้ครับ โอ้โหเจอน้องนายครับตีลงไปนะครับ
ก็คะแนนแรกก็เป็นของแฮนด์อินแฮนด์ก่อนเลยนะครับ
จากธัญพรศรีโซ่ครับ
นี่ครับโอ้โหแล้วก็ตีมุมตรงไล่เส้นเลยนะครับ
อันดับสี่ Final Four เป็นตัวการันตีนะครับ
ครับ
บอลแรกสวยครับชนกนันท์แล้วไหลลูกนี้ตีหายเลยครับโอ้โห
โอ้โหทำได้ดีมาก
สัสิธรเจตตาครับนี่ก็กัปตันทีมจาก ยู สิบแปด นะครับเตรียมไปชิงแชมป์โลกในปีนี้นะครับ
โอ้ลูกเดียวๆนี่โอ้โห
คือเล่นทีมชาติเล่นในตำแหน่งบอลวายบอลหัวเสานะครับแต่ว่าพอมาสโมสรเนี่ยเล่นในตำแหน่งบีหลัง
ดูจังหวะนี้ครับ โอ้ทันไหมโอ้ เอากลับมาได้แต่เป็นฟรีบอลครับเอางัดมาไม่ดีครับต้องประพัชยาเคาะมาโอ้
โอ้โห
โห คือมันตีกึ่งเคาะกึ่งตีครับ
ใช่ คือบางจังหวะมันกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ครับ ชนกนันท์ครับ หัวเสาที่นุชนาถโอ้โห ฝังตำแหน่งสี่ซัมซูเซงขุดขุดไม่ขึ้นครับ
โอ้ได้ลงมาก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับนุชนาถหอมพิทักษ์ครับ ดูจังหวะนี้โอ้โหทั้งฉีกได้หนักมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
หัวเสา
อยู่กันเยอะแยะไม่ตีใส่
ครับ
<laughs> เนี่ยนะนริศลาแก้วมะครับ บอลแรกไม่ดีอีกแล้วครับสุรัตตา ชนกนันสู้กับทางนันพัฒน์ครับ นันพัฒน์บ้างครับโอ้โห
โอ้ ผัดกันคนละทีครับชนกนันท์กับนันพัฒน์
ของทางฝั่งแฮนด์แฮนด์รือสอ สามเมตรกลางนุชนาถอาเป็นชนกนันท์ครับ โอ้โหเกวลินครับตีออกไปเองครับลูกนี้
อาดเองครับโหมาหลุดช่วงท้ายครับก็จบลงไปในเซตที่หนึ่งนะครับก็เป็นฝ่ายชนะไปก่อนออกนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ ดูจังหวะนี้ครับโอ้ยนายตีออกไปเองหรือเปล่าครับ
เหมือนตีแบบบอลมันต่ำนันพัฒน์มุจคำครับเสิร์ฟนำหกต่อสามแล้วนะครับ ชนกนันท์ ยกหัวเสาให้นุชนาตีชนะบล็อกครับ defend ได้อยู่ สุทัตตาเคาะเข้ามือนุชนาถ สามเมตรครับชนกนันท์ สุทัตตาไปล้วงมาครับ โอ้ยมันไม่ฝืนตีครับต้องลูกนี้ สามเมตรชนกนันท์ หัวเสาครับสุทัตตาเคาะยาวๆยกมาก่อนนะครับเกวริน โอ้โหมีตาข่ายมาช่วยเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้สุดท้ายเป็นตาข่ายครับที่ทำคะแนนได้ครับ
เรียกว่าตีหนักกันทั้งสองฝ่ายครับแต่มาจบด้วยคนนี้ครับไม่ต้องหนักมากครับ
นุชนาถครับ
นี่ครับตีพลิกตะข่ายเป็นคะแนนครับจังหวะของนุชนาถหอมพิทักษ์
โอ้โห คือที่พลิกตาข่ายใช่
ครับในหลายทีม ดูเสิร์ฟจังหวะนี้ทีครับ ต้อง under ให้กับนันทพัฒน์โอ้เนี่ย ยกเมื่อไหร่ก็หายยก
ตอนนี้ฝืนได้ต้องอย่าฝืนครับอย่าไปเสี่ยงครับอาการบาดเจ็บมันจะตามมา ลองอีกทีนึงเรียบร้อยครับแบบนี้ครับ
เนี่ย
มันต้องไปข้างหน้าแบบนี้ครับ
พอถ้า ครับ เออ ก็ยิ้มอย่างเดียวครับ
เออ
ปิยวันเสิร์ฟมาครับ ยกหัวเสาครับนี่ครับ
โอ้โหตีดีครับตีดีครับชนกนันแน่นอนครับแบบนี้ เลือกตีบล็อกตัวเล็กครับ
เนี่ย
ยังเป็น set point ของแฮนด์อินแฮนด์อยู่นะครับ สุทัศตา ยกมาครับเกวริน อือหือนุชนาตีบิดออกเองหรือเปล่าครับ
น่าจะออกไปเองครับจังหวะตีของ เข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศครับ ดูจังหวะเสิร์ฟของนครปฐมก่อนครับ ยกหัวเสามาครับโอ้ยแรงต่อเนื่องเลยนะครับนันนภัสบุญจักรคำครับลูกนี้ตีโอ้โหไปโดนน่าจะโดนตัวของผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับของ
ถ้าแพ้ต้องแพ้ สามสอง ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้สถานการณ์ณตอนนี้โอ้ยากครับเพราะว่าเหมือนรีสอร์ทจะไม่ยอมนะครับ
มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ประพัชยาพลธรรมยังดูยังอยู่ครับ ปัญญาพรเคาะไปก่อนโอ้ยงัดมาขึ้นมาได้ครับ หัวเสาตีเลยครับโอ้โห
ทำได้ดีครับเปรมณีลูกนี้ครับ
นี่ครับ ลงตัวผลงานได้ดีที่สุดของลีกฤดูกาลนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ คือเด่นมากครับวันนี้ครับ
คือทุกวันก็เล่นมีมาตรฐานเลยครับแต่ไม่เด่นเหมือนวันนี้ครับ คนนี้ครับ
ซ้ายครับอภัชยาโอ้โห
นี่ครับ
บนไปลองกันห่างนะครับ
หลังเซตอยู่เลยครับดูจังหวะเสิร์ฟของประพัชยาพลธรรม เสิร์ฟมาครับเปิดบอลแรกไม่ล้นให้บอลเร็ว งัดไม่ได้ครับโอกาสของ ชนกนันโอ้ยโดนหรือเปล่าครับ
โดนมือ
นี่ครับน่าจะโดนบล็อกครับ คนนี้เลยครับ
ใช่ครับมีโอกาสโดนกายกร
คนที่รู้ดีว่าโดนไม่โดนครับ
ดูครับ
นี่ครับนี่ครับโดนครับแขนซ้ายครับ
โดนครับโดนแขนครับ
โดนครับ
ผู้ตัดสิน challenge เขาตัดสินแล้ว ภาพในกล้องมันชัดกว่านี้ มันโดนมันโดนบล็อกโดนแขนของเบอร์ยี่สิบสี่ แต่มันไม่โดนน้องนะก็เลยให้ challenge นะคะ
เลยครับนันทพัฒน์ตอนนี้ครับ
ดูหล่นไหมหล่นมาโอ้ยังไงโอ้นี่ครับ
ก็ถือว่าฉลาดสิบเก้าอยู่ยี่สิบสี่ เสิร์ฟมาที่นันทพัฒน์ครับ ย้ำที่นันทพัฒน์ตีโอ้ยออกหรือทัดบล็อกทัดไหมโอ้แล้วผู้ตัดสินให้ครับ ให้เป็นชัดบล็อกแล้วจบเกมเลยครับแฮนด์แฮนด์รีสอร์ทราชมงคลธัญบุรีเอาชนะไปสามต่อศูนย์เซตนะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ดและ ยี่สิบห้า สิบเก้า